คุณจากประเทศไอซ์แลนด์ เคยสัมผัสได้ว่าพ่อท่านและหมู่กลุ่มชาวอโศก ไม่สนับสนุนให้คนเล่นกีฬา แต่ถ้าคนที่ยังต้องพึ่งกีฬาในการรักษาสุขภาพกายใจอยู่ คนเล่นกีฬา อย่างไรไม่ให้เป็นอกุศลคะ หรือควรลดละเลิกไปเลย เหมือนการเลิกกินเนื้อสัตว์ ไม่เหมือน การกินเนื้อสัตว์เลิกไปเลยได้ แต่การเล่นกีฬา จะเรียกว่าเล่นกีฬาเต็มคำ กีฬามันเป็นการละเล่น เล่นไอ้นี่มันออกกำลังกาย กายกรรม ก็ต้องรู้ความหมายของการออกกำลังกาย ทำกายให้มันเป็น มีกำลังเพิ่มขึ้นพัฒนากำลังของกายเพิ่มขึ้น จะเล่นคุณจะเรียกว่าเล่นหรือคุณจะเรียกว่าเอาจริงๆถ้ากีฬาแปลว่าการละเล่น มันเล่น เอาจริงๆนี่ไม่ต้องไปเล่นหรอก ทีนี้การเล่นมันมีรส มันมีรสการเล่นมันสนุก เล่นคำว่าเล่นเล่นเนี่ยไม่จริงเนี่ย สนุกมันเป็นกิเลส เอาจริงๆมันเป็นกิเลส เอาจริงๆมันก็จะไม่เกิดรส มีธรรมะยั่วยวน มี โลกธรรมยั่วยวน มันก็ไม่เกิดรสมันก็ไม่อยากจะได้เท่าไหร่สำหรับคนที่ยัง มีกิเลสในตัว มันไม่มีมันจะมีเครื่องล่อมีโลกธรรมล่อลาภยศสรรเสริญ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสล่อ แต่ถ้าคนรู้ด้วยปัญญาจริงๆแล้ว รู้ว่านี่คือความสำคัญในความสำคัญ เราต้องทำ แม้มันจะ
เหน็ดเหนื่อย
ต้องพยายามต้อง
เหน็ดเหนื่อย
เหน็ดเหนื่อยต้อง ช่วยมันมากมายเท่าไหร่มันก็ต้องเห็นความสำคัญในความสำคัญ ที่เราจะต้องทำให้พอเหมาะพอสม ถ้ามันน้อยไปมันก็ไม่ดี มากไปก็ไม่ดีเพราะงั้นคนเล่นกีฬานี่พวกนี้เวอร์ทั้งนั้นนะมากไปทั้งนั้นนะ มากไปทั้งนั้นนะ แต่เขาไม่รู้ตัวเขาทนได้ ทนได้เพราะฉะนั้นนักกีฬาจริงๆส่วนใหญ่นักกีฬาเอาจริงเอาจังเล่นกันอย่างอุตสาหะ อายุไม่ยืนทั้งนั้น นักกีฬานะ ที่โอ้โหเอาจริงเอาหนักๆไม่พักไม่เพียรเล่นกีฬาจนกระทั่ง เป็นเบอร์หนึ่งสุดท้ายก็ไม่ยอมจบสักที ตายไป พวกนี้อายุไม่ยืนหรอกมันสุดโต่ง มันโอเวอร์ มันเวอร์มันเกิน มันสุดโต่งไปมันเกินไปจริงๆนะ เพราะความพอเหมาะพอดี ไม่ว่าคุณจะเล่นกีฬาไม่ว่าคุณจะ บันเทิงเริงรม ให้น้อยไว้ พอเหมาะพอดีสำหรับสังขารร่างกายของแต่ละคน บางคนสังขารร่างกายสรีระมันหมุนเวียนดีเดินสูบฉีดหรือทำอะไรมันดีก็ไม่ต้องไปทำอะไรให้มันอยู่แล้วหรือเราทำงาน มีการ ออกกำลังกายที่สมส่วน ขยับเขยื้อนเนี่ยมันได้สัดส่วนได้ สูบฉีด หมุนเวียน สมดุลหรือว่าดีอยู่แล้วก็ไม่ต้อง อย่างอาตมาเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยมันสุดโต่งไปทางพัก ก็จะต้องทำออกกำลังกายให้มันพอสมควรทีเดียว มันจะน้อยไปไม่ค่อยไหว นะแต่ขนาดนั้นก็ยังโอ้โห มันฝืนเหมือนกันขนาดอาตมาเนี่ยยังรู้สึกฝืนเลย จะออกกำลังกายฝืน มันรู้สึกจะต้องใช้พลังงาน ต้องขับเคลื่อนพลังงานให้ สติมูเลตของมันขึ้น ไม่งั้นมันไม่ขึ้น นะ ขยายความอยู่วนๆอยู่ตรงนี้มันก็จะมากไป สรุปแล้วก็ เข้าใจความว่ากีฬาได้มันเรื่องเล่น มันเรื่องออกกำลังกายเรื่องจริงต้องมีถ้าคุณไม่ออกกำลังกายอยู่ไม่ไหว